สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอระบบฐานข้อมูลสำหรับเว็บไซต์ขายแอพพรีเมียมค่ะ ระบบของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนได้แก่ฝั่ง User ผู้ใช้งานทั่วไป และฝั่งแอดมินผู้ดูแลค่ะ ในฝั่งของ User นะคะ ผู้ใช้สามารถสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบได้ค่ะ สามารถเลือกดูสินค้าและทำการสั่งซื้อได้ค่ะ สามารถเติมเงินเข้าสู่ระบบเพื่อใช้ในการสั่งซื้อสินค้าค่ะ และสามารถดูประวัติการเติมสินค้าและประวัติการสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเองค่ะ ในส่วนของแอดมินนะคะ สามารถเติมสินค้าและลบ User และสามารถเลื่อนขั้นของ User ให้เป็นแอดมินได้ค่ะ ระบบของเราทำงานโดยเริ่มจาก MySQL เป็นฐานข้อมูลหลักในการเก็บข้อมูลต่างๆค่ะ จะใช้ พี เอช พี เป็นตัวกลางในการดึงและส่งข้อมูลไปยัง Service เพื่อที่จะเชื่อมกับ Angular ซึ่งเป็นหน้าบ้านของผู้ใช้งานค่ะ ไปรับชมระบบการทำงานของเว็บไซต์เราได้เลยค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะคะ จะเด้งมายังหน้านี้นะคะ แล้วก็เราสามารถดู User ของเราได้นะคะ มีทั้งโปรไฟล์ ประวัติการสั่งซื้อ ประวัติการเติมเงินค่ะ เราจะมาทำการสั่งซื้อสินค้านะคะ เมื่อเรามีเงินพอนะคะ เราจะสามารถสั่งซื้อได้ค่ะ พอการสั่งซื้อเสร็จนะคะ จะเด้งไปยังหน้าประวัติของเรานะคะ สามารถกดดูรายละเอียดข้อมูลสินค้าได้ค่ะ จะขึ้นรายละเอียดมาให้เรา สามารถกดคัดลอกไปได้เลยค่ะ หรือว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถติดต่อแอดมินได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเข้าสู่ระบบแอดมินค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะคะ มันจะเด้งไปยังหน้าแอดมินค่ะ แอดมินนะคะ สามารถดูผู้ใช้ทั้งหมด สินค้าอะไรแบบนี้ ผู้ใช้ทั้งหมดนะคะ จะอิงมาจากฐานข้อมูลของเราค่ะ ต่อมานะคะ เราจะการ ต่อมานะคะ เราจะทำการเพิ่มแพ็กเกจหลักนะคะ หนึ่งรายการ เพิ่มรูปภาพนะคะ จากนั้นสามารถเพิ่มแอปได้เลยค่ะ แอปจะเด้งขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราจะไปดูที่หน้า Home หนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเลือกแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจเราจะแยกตามแอปนะคะ เราจะมาทำการเพิ่มแพ็กเกจนะ แพ็กเกจนะคะ เราจะเรียกมิลลิมิลลินะคะ ทำการตั้งชื่อแพ็กเกจนะคะ เราจะตั้งมินิบิลิเป็น สอง วันนะคะ ในราคา ห้าสิบ บาท รายละเอียดนะคะ นี่ก็คือ รหัสสินค้าที่เราจะให้ลูกค้าไปค่ะ ทำการเพิ่มแพ็กเกจนะคะ เพิ่มเสร็จนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ ทำการแก้ไขเปลี่ยนราคา เปลี่ยนชื่อแพ็กเกจอะไรได้หมดค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลลูกค้านะคะ เราจะทำการเพิ่มแอดมินนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็น User ได้ค่ะ ทำการลบได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของโค้ดค่ะ อันนี้จะเป็น Angular นะคะ ในส่วนของ Angular จะมีแอปหนึ่งนะคะ จะเป็นแพ็กเกจค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของ Login ส่วนของสมัคร แล้วก็ Service นะคะ แล้วก็หน้าประวัติ หน้า Home หน้าอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมาในหน้าของพี
เราขอจบการนำเสนอเว็บไซต์ของเราเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอช พี นะคะ จะเป็นตัวกลางในการ เชื่อมฐานข้อมูลค่ะ